สำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นข่าวดีกันแล้วกันสำหรับช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะพี่น้อง ตลอดเวลาเกือบจะสองอาทิตย์เลยทีเดียวนะคะพี่น้อง มีอยู่คลิปเดียวที่บอกเลยว่าโดดเด่นนะคะพี่น้อง และมีท่านผู้ชมเข้าไปชมหลายที่สุดนะคะพี่น้อง ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้าไปส่องเบิ่งเลยว่าคลิปนี้มันเป็นจังใดนะคะพี่น้อง คือจังมีคนเบิ่งหลายแท้นะพี่น้อง ตลอดเวลาสองสัปดาห์นะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าสองสัปดาห์เลยทีเดียวเชียวนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะพี่น้องจะเท่าที่เห็นเนี่ยจะมีอยู่ก็คือสองคลิปร้อยหรือสามคลิปร้อยวิวประมาณนั้นนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอกเลยว่าเลิศค่ะพี่น้อง ต้องเข้าไปเบิ่งเองเด้อว่ามีจักวิวนะคะพี่น้อง ถือว่าหลายกว่าหมู่นะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่แอดเพนได้ลงปกวางสี่พี่น้อง แอดเพนลงปกว่า อ่า บอสโจนะคะพี่น้อง บอสโจเปิดตัวดารา มีใครบ้าง ว้าวบ่ธรรมดานะคะพี่น้อง เปิดตัวดารา ไผๆก็อยากรู้ว่ามีดาราดาราแม่นไผแน่ นะคะพี่น้อง มีคนที่เฮาชื่นชอบอยู่บ่นะคะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้มีหลายผู้หลายคนเข้าไปเบิ่ง เพราะว่าบอสโจเพิ่นสร้างหนังเรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง ภาพยนตร์เรื่องแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง อำนวยการสร้างโดย อ่าโจยมนินทร์นะคะพี่น้องนี่เราบอกเลยว่าผู้อำนวยการสร้างก็คือหมอลำนี่พี่น้อง แม่นบ่คะ คราวนี้บอสโจเพิ่นเองก็เลยเปิดโอกาสนะคะบอสโจแล้วเป็นคนที่ บอกเลยว่า อ่าเอิ้นว่า ผู้บริหารสมองเพชรเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือสิ่งที่หลายผู้หลายคนได้ให้ฉายาบอสโจเด้ เล่าคิดออกซอกพ้อเด้พี่น้อง เล่าไปค้นอ่า บอกเลยว่าต้องถือว่าบ่ใส่คำว่าคนนะเราคิดออกว่าเราจะเชิญผู้ใดแน่ ไผที่จะเข้ามาอยู่ในหนังเรื่องนี้แน่ หลายผู้หลายคนก็อยากเข้ามาเด้พี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะการเฮ็ดหนังนี่มันบ่แม่นเรื่องราวที่สิเฮ็ดผู้เดียวได้เด้ แม่นบ่คะ จั่งบอสโจนี่เพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นคิดมาโดนแล้ว และที่สำคัญก็คือเพิ่นก็เปิดโอกาสให้กับสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่สำหรับเอิ้นว่าพันธมิตรนะคะพี่น้องท่านใดสนใจที่จะหุ้นกับเราเราก็เปิดโอกาสได้พี่น้อง จนสรุปสุดท้ายก็คือ เป็นบอกว่าครบถ้วนในการที่จะลงทุนถึงสิบล้านนะคะพี่น้อง นะคะบ่รู้ว่ามีท่านใดแน่ที่มาหุ้นกับบอสโจนะคะพี่น้องแต่หลักๆก็คือบอสโจเพิ่นเป็นผู้อำนวยการสร้างแต่เพียงผู้เดียวนั่นเองนะคะพี่น้องพร้อมกันนี้ก็คือมีดารามีเน็ตไอดอลนะคะพี่น้องมียูทูบเบอร์ ทุกผู้ทุกคนหลายหลากหลายสาขานะคะพี่น้องเข้ามาร่วมกับบอสโจ ฉะนั้นแล้วแอดเพนเฮ็ดเฮ็ดคลิปนี้ลงไปนี่ หลายผู้หลายคนก็สิมาส่องเบิ่งเด้ ดาราในหนังเรื่องคายอ้อนี่ มีเอ่อศิลปินที่เฮามักบ่เออมี เฮาเป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่นี่มีรายชื่อบ่ เออถ้าบอกว่ามีนี่จองเลยนะคะพี่น้องสิเข้าไปเบิ่งให้ได้เออบ่ได้เบิ่งมาหลายสิบปีแล้ว เออหาลางคนบ่ได้เบิ่งจักเทื่อนะคะพี่น้องโรงหนังนี่บ่ได้เข้าจักเทื่อคือแอดเพนนี่ล่ะนะคะพี่น้อง แต่บอกว่าย้อนความจำได้นี่บ่ได้เข้าประมาณสามสิบปีได้แล้ว นะคะย้อนไปประมาณนั้นเลยบ่เคยได้เข้าเบิ่งหนังในโรงเลยพี่น้อง นะคะกะสิแม่นรอบนี้ละนะคะพี่น้องหลายผู้หลายคนอาจจะคิดคือแอดเพนนี่ล่ะ แล้วบัดนี้ก็ในดาราที่บอสโจเปิดตัวออกมานั่นเข้าไปส่องเบิ่งพี่น้อง ว่ามีคนที่เจ้าของมักอยู่บ่นะคะเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้แสดงบทใดนะคะพี่น้องลองย้อนเข้าไปเบิ่งว่าคลิปนี้มีผู้ใดแน่ แต่กะบอสโจบ่ได้หมายความว่าสิมีอยู่เท่านั้นเด้พี่น้อง มีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะคะพี่น้องที่เพิ่นบ่ทันได้ อ่าบอกพี่ๆน้องๆนะแอดเพนลงไปสองคลิปนะคะพี่น้องแต่คลิปนี้คือคลิปที่โดดเด่นที่สุด ที่บอกจำนวนดาราหลายที่สุดนะคะพี่น้อง เนาะหลายคนหลายท่านเข้ามาก็ลองเข้าไปรับชมเบิ่งนะคะพี่น้องว่ามันโดดเด่นขึ้นมาแบบใดสองอาทิตย์นี่มีท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งหลายขนาดนั้นเลยเหรอในการเปิดตัวดารานะคะพี่น้องเชิญเข้าไปรับชมได้เลยนะคะย้อนไปเบิ่งได้นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาคลิปนี้อยากจะแสดงเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้นะคะอยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดนะคะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามา อยากจะเว้าถึงดาราคนใดคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องเพราะว่าการเป็นดารามันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะเอาหลายผู้หลายคนเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อและที่สำคัญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นำเด้อค่ะเด้อและที่สำคัญก็คือถ่ายคลิปเบิ่งให้ถึงถ่ายคลิปเลยนะคะพี่น้องบอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะที่ให้ความกรุณากับช่องน้อยๆของแอดเพนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนที่เขามารับชมนะคะเฮงเฮงปังปังสู้ผู้สู้คนนะคะสวัสดีค่ะ
เสียงคนลือแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่เอียงก็พากันเว้ามา พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบคุณนั้นที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จากดอลลาร์ก็พอใจมีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากเดือจะน้อยมากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโอยบินมาทำมาหากิน ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกอาหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขาดีมีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลาย เจ็ดอย่างใดพ่อแม่เพิ่นอายุ แดนเซอร์จ๋าเสียงดังๆหน่อยจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
A B C
เอ บี เจ
โอ้ A B C ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ